คนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมวันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะนะครับผมก็เมื่อวานเรียกได้ว่าอิ่มทั้งขา buy และขา sell กันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ราคาก็เด้งกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านอีกแล้วเนาะโอเคก่อนที่เราจะไปดูตรงนี้นะครับเรามาดูปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญวันนี้ก่อนแล้วค่อยไล่เรียงข่าวกันเนาะนะครับในส่วนของตัวปฏิทินเศรษฐกิจที่สำคัญวันนี้นะครับมีตอน บ่ายสามโมงนะครับวันนี้นะครับมีบ่ายสามโมงหนึ่ง session เนาะนะครับก็คือในส่วนของตัว อี ยู นะครับตัวนี้อาจจะไม่แรงมากนะครับเพราะมันเป็นของตัวสเปนเนาะนะครับส่วนในตลาดอังกฤษวันในตลาดอเมริกาวันนี้นะครับไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับให้ดูตัวนี้ครับในส่วนของตอนห้าโมงเย็นนะครับมีในส่วนของตัว เอฟ พี บี Meeting Minutes นะครับแล้วก็ในส่วนของ ตอนตีห้านะครับให้ระวังนิดนึงเนาะนะครับวอลเลอร์ออกมาพูดซึ่งวอลเลอร์เนี่ยเขาก็มีผลเกี่ยวกับในการเลือกการเพิ่มหรือการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับผมอ่ะคราวนี้มาดูทางด้านกองทุน เอช พี ดี อาร์ บ้างนะครับเมื่อวานกองทุน เอช พี ดี อาร์ Gotus นะครับขายออกอยู่ที่ ห้าจุดแปด ตันนะครับตอนนี้ถือครองอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาขายออกที่ราคาเท่าไหร่นะครับพี่หมีขอเลื่อนดูนิดนึงเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูแป๊บหนึ่งนะครับ เอช พี ดี อาร์ นะครับ ขายออกที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับอ่ะสำหรับภาพรวมกองทุน เอช พี ดี อาร์ นะครับถัดมาครับมาดูพาดหัวในส่วนของตัว ซี เอ็น บี ซี กันบ้างนะครับพี่หมีใช้ เอ ไอ แปลเลยนะครับปึ๊บแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวสรุปให้นะครับทองคำปรับตัวขึ้นจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลงนะครับก่อนเงินก่อนการทดสอบเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับซึ่งวันศุกร์นี้จะมีประกาศตัวเลข พี ซี อี เนาะ Personal Consumption Expenditure นะครับก็คือดัชนีเงินเฟ้อส่วนบุคคลนะครับก็เป็นการที่ตลาดพาเล่นที่เรามองกันเมื่อวานนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนว่าเฟดจะขึ้นหรือลดดอกเบี้ยนะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูทางด้านปัจจัยพื้นฐานกันบ้างนะครับอ่ะปัจจัยทางด้านเทคนิคกันบ้างหลังจากที่เรามองภาพรวมของตัว time frame week นะครับว่า week เนี่ยจบเป็นในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า pin sell นะครับการที่ week เป็น pin sell แบบนี้พี่หมีมองสองอย่างอย่างที่บอกกันไปจำได้ไหมครับว่ามันมองว่าเป็นลักษณะของการเบรกแรง buy นะครับอ่า break buy เนาะนะครับอ่าและมีโอกาสที่ week จะเกิดลักษณะของการ sideway เพราะ Momentum Indicator เองตอนนี้นะครับขึ้นมาอยู่โซน เจ็ดสิบ แล้วนะครับหรือว่าโซนอ่า overbought ละนะครับก็รอสัญญาณในการกลับตัวลงไปจุด sell ที่ได้เปรียบที่เรามองกันนะครับก็คือโซนบริเวณนี้ครับสองสองหนึ่งสองกับ สองหนึ่งเก้าแปด นะครับอันนี้คือในส่วนของตัว time frame week ที่เราคาดการณ์กันเอาไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์เนาะนะครับคราวนี้ครับมาดู day ของวันนี้นะครับ time frame day นะครับจบเป็นในลักษณะของตัวที่เราเรียกว่า pin sell นะครับแท่งนี้คือ pin sell นะครับ pin sell ตัวนี้มี volume sell ค่อนข้างที่เยอะพอสมควรถ้าสังเกตจากราคานะครับราคากลับขึ้นมาทดสอบบริเวณ สองพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ไม่สามารถผ่านได้นะครับ Momentum Indicator ภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่หมีขอหดกราฟเพื่อดูโมเมนตัมภาพรวมหน่อยเนาะนะครับโมเมนตัมภาพรวมอย่างที่บอกครับว่า Day เป็นลักษณะของการที่มีการทำ divergence อยู่นะครับ ราคากับ indicator นั้นสวนทางกันอยู่แต่ถ้าเราอ่านจาก time frame week ซึ่งเป็น time frame หลักของเขาตอนนี้เนาะยังเป็นลักษณะของตัวเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจน Day เป็นในส่วนของตัวอ่า Divergence จริง แต่กรอบการเคลื่อนที่ของ time frame day ที่เรามองว่าถ้าราคาไม่หลุดเขาจะ sideway บริเวณกรอบนี้ก็คือบริเวณ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ กับโซนบริเวณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า อันนี้คือกรอบของตัว time frame day นะครับ ถัดมาครับมาดูในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ครับ time frame เอช สี่ ครับ หลังจากเมื่อวานที่ราคาขึ้นไปทดสอบแนวต้านเนาะไม่ผ่านบริเวณ สองหนึ่งเก้า สองหนึ่งเก้าแปด นะครับ ตอนประมาณ สอง ทุ่มนะครับ เกิดเป็น พี เอ sell แทนนะครับ ราคาก็หดกลับลงมา เรียกได้ว่าขึ้นไปเท่าไหร่ลงมาเท่านั้นนะครับ แต่คราวนี้พี่หมีอยากให้เราเฝ้าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่เขาขึ้นไปแต่ตอนที่เขากลับลงมาเนี่ย ราคาเป็นยังไงครับ ราคายังไม่สร้าง low ที่ต่ำกว่าเดิมเลยนะครับ เป็นการยก low ตลอดนะครับ อันนี้ให้เฝ้าระวังเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในโครงสร้าง time frame เอช หนึ่ง ครับว่าถ้าเราจะ sell ได้อย่างปลอดภัยมันจะเป็นจุดไหนที่เราถึงจะถือได้เนาะนะครับ มาดูในส่วนของตัว time frame เอช หนึ่ง ครับ time frame เอช หนึ่ง เนาะหลังจากชุดนี้นะครับที่เกิดเป็น พี เอ sell ลงมานะครับ ราคากลับขึ้นไปทดสอบครับ ลงมาติดเทรนโซนบริเวณนี้ครับ ที่เป็นการยกอ่า high เอ่อยก low ขึ้นนะครับ Momentum Indicator นะครับบ่งบอกว่าลักษณะของการยังเป็นการ sideway อยู่รวมถึง อี เอ็ม เอ ทั้ง สาม เส้นนะครับ ดังนั้นวันนี้กรอบวันนี้ที่เรามองครับ ถ้าเราจะมองหน้า sell มองหวังว่าราคามีโอกาสกลับลงมาพักฐาน หรือจะเป็นรูปแบบของการ sideway ครับ จุดที่เราจะรอในการ sell ครับสองโซนนี้ครับสองโซนนี้นะครับ บริเวณ สองหนึ่งเก้าแปด นะครับ กับโซนบริเวณ สองหนึ่งแปดหก นะครับ ซึ่งจากเมื่อวานถ้าพี่หมีจำถ้าจำที่พี่หมีบอกได้เนาะถ้ายืนเหนือโซนบริเวณนี้ได้ครับ จุดที่เขาจะขึ้นมาทดสอบคือโซนบริเวณนี้ สอง โซนนะครับ และจะเป็นโซนที่เรารอให้เกิด พี เอ sell กลับลงไป ในทางกลับกันครับ วันนี้จุด sell นะครับ จุดที่จะรอให้เกิด พี เอ sell เหมือนเมื่อวานนะ วันนี้การมีโอกาสเหวี่ยงทดสอบรับทดสอบต้านไม่เลือกทิศทางนะครับ ก็คือ สอง จุดนี้ครับ ที่จะรอให้เกิด พี เอ sell ถ้าราคาขึ้นมาตรงนี้เสร็จนะครับ อาจจะค่อยๆ sideway ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านเกิดเป็น พี เอ sell กลับลงไป Time Frame เอช หนึ่ง จะทำเป็นลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า Double Top นะครับ อันนี้คือแผนการเทรดวันนี้เนาะนะครับอ่ะมองแบบนี้ครับ ถ้าราคาขึ้นมาจุดที่เราจะรอหน้าให้เกิด พี เอ sell ย้ำนะครับให้เกิด พี เอ sell นะนะครับ ให้เกิด พี เอ sell และจะลงต่อได้เยอะถ้าราคา break trend ตัวนี้ลงมาได้นะครับ break trend line ตัวนี้ลงมาได้นะครับ ราคามีโอกาสจะลงต่อนะครับ ซึ่งจุด ที พี มองครับ สองหนึ่งห้าหก สองหนึ่งสี่ห้า ยังไม่มองไกลครับ ยังเล่นในกรอบ sideway ที่วางแผนกันเอาไว้อยู่นะครับ โอเคสำหรับบทวิเคราะห์กราฟวันนี้ก็ประมาณนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ